ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไม christmas ต้องใช้ต้นสน ต้นสนนี่มันมีความหมายพิเศษอะไรหรือเปล่า เกี่ยวอะไรกับศาสนาคริสต์เขาเริ่มเอามาใช้กันตั้งแต่เมื่อไหร่ ถ้าเพื่อนๆก็เคยสงสัยแบบนี้แล้วก็ งั้นวันนี้เราไปหาคำตอบกันค่ะ ต้นสนหรือว่าต้น christmas ที่เราเรียกกันเนี่ยถูกใช้ในเทศกาล christmas มาด้วยเหตุผลทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และสัญลักษณ์ต่างๆ โดยเฉพาะในยุโรปเลยที่มีความเชื่อและขนบธรรมเนียมเก่าแก่เกี่ยวกับต้นไม้เขียวชอุ่ม หรือว่าในภาษาอังกฤษก็คือ evergreen ซึ่งมีความสำคัญมาตั้งแต่สมัยก่อนยุคคริสตศาสนาซะอีก และต่อไปนี้ก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ต้นสนกลายเป็นสัญลักษณ์ของ christmas ค่ะ ลำดับแรกเลย ต้นสนเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตนิรันดร์ต้นสนและต้นไม้เขียวชอุ่มตลอดปีมักจะถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตที่ยืนยาวและคงทน แม้ในฤดูหนาวที่ทุกสิ่งดูเหมือนจะหยุดนิ่งค่ะ ในคริสตศาสนา ต้นสนเป็นตัวแทนของชีวิตนิรันดร์และความหวัง ซึ่งเชื่อมโยงกับการประสูติของพระเยซู นอกจากนี้ก็มีคุณสมบัติทางธรรมชาติของต้นสนเอง และต้นไม้ในกลุ่มเอเวอร์กรีนซึ่งไม่ผลัดใบในฤดูหนาวทำให้คงความเขียวสด แม้ในช่วงที่ต้นไม้อื่นสูญเสียใบไปค่ะ และก็ยังมีความหมายในเชิงสัญลักษณ์ เพราะว่าความเขียวชอุ่มนี้แหละ สะท้อนถึงความคงทน และการเอาชนะความยากลำบาก แถมยังสื่อถึงความมีชีวิตที่ไม่เคยดับสูญด้วย ดังนั้นต้นสนจึงเป็นสัญลักษณ์สำคัญในหลายวัฒนธรรมและศาสนา ด้วยคุณสมบัติและความหมายที่แฝงไว้ในธรรมชาติของมันค่ะ ลำดับที่สอง อย่างที่แอบพูดไปในข้อเมื่อกี้นะคะ ต้นสนมีการเชื่อมโยงกับความเป็นนิรันดร์ในศาสนาคริสต์ค่ะ เพราะว่าในพระคัมภีร์เนี่ย ความหมายของต้นสนมีความหมายในฐานะตัวแทนของชีวิตนิรันดร์ซึ่งเชื่อมโยงกับความเชื่อในพระเยซูคริสต์ผู้ซึ่งให้ชีวิตนิรันดร์แก่ผู้ศรัทธาค่ะ แถมรูปทรงของต้นสนเนี่ยก็ยังเป็นรูปทรงสามเหลี่ยม ซึ่งถูกตีความว่าเป็นตัวแทนของพระตรีเอกภาพหรือว่า Trinity พระบิดา พระบุตร และพระจิตค่ะ และหัวสามเหลี่ยมที่ชี้ขึ้นฟ้าก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของการเข้าถึงพระเจ้าด้วยค่ะ ข้อที่สาม ความเชื่อและธรรมเนียมในวัฒนธรรมดั้งเดิม ชนเผ่าดั้งเดิมหรือว่า Pagan Tribes ก็เป็นชนเผ่าโบราณในยุโรปอย่างเช่นชาวนอร์สหรือว่าเคลติก ก็เชื่อกันว่าต้นไม้ที่เขียวชอุ่มตลอดปีนั้น เป็นตัวแทนของพลังชีวิตที่ต่อเนื่อง และมีความสามารถในการป้องกันวิญญาณร้ายด้วย ในเทศกาลยูช่วงก่อน christmas ผู้คนก็จะใช้ใบไม้เขียวชอุ่มตกแต่งบ้านเพื่อเชิญพลังงานดี และปกป้องครอบครัวจากสิ่งชั่วร้ายอีกด้วยค่ะ ข้อที่สี่ ลักษณะการเติบโตของต้นสนนั้นมีความทนทานเป็นอย่างมากเลย เพราะต้นสนสามารถเจริญเติบโตได้ในพื้นที่และสภาพอากาศที่โหดร้าย อย่างเช่น พื้นที่ที่หนาวจัดหรือว่าการที่มีดินไม่สมบูรณ์ ความสามารถนี้ก็ทำให้ต้นสนเป็นสัญลักษณ์ของความอดทน และการเอาชนะความลำบาก ซึ่งเชื่อมโยงกับความเป็นนิรันดร์และความหวังค่ะ ข้อที่ห้า ต้นสนเป็นสัญลักษณ์หนึ่งในยุคกลางด้วยค่ะ เพราะว่าในยุคกลางของยุโรปนั้น ต้นสนถูกใช้ในงานพิธีศาสนาเพื่อแทนที่ต้นโอ๊กหรือว่าไม้อื่นที่ชนเผ่าใช้ในพิธีกรรม ต้นสนก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านความเชื่อจากธรรมชาติสู่ศาสนาคริสต์ค่ะ ไม่ใช่แค่ในยุโรปนะคะ เพราะว่าในวัฒนธรรมเอเชียเนี่ยแม้ต้นสนจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ christmas ในวัฒนธรรมเอเชียโดยตรง แต่ว่าในประเทศจีนและญี่ปุ่น ต้นสนก็เป็นสัญลักษณ์ของความยืนยาวและความมั่นคง ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดเรื่องชีวิตนิรันดร์ในวัฒนธรรมตะวันตกค่ะ เอาล่ะ แล้วต้นสนมาเกี่ยวข้องกับ christmas ได้ยังไง หนึ่งเลยก็คือจุดเริ่มต้นค่ะจากความเชื่อเดิมสู่คริสตศาสนา ก่อนยุคศาสนาคริสต์เนี่ย ชาวยุโรปโบราณอย่างเช่นชาวนอร์สหรือว่าเคลติกเขาใช้ต้นไม้จำพวกที่เขียวชอุ่มตลอดปีในพิธีกรรมต่างๆ อย่างที่บอกไปก็คือในเทศกาลยูลซึ่งจัดขึ้นในช่วงฤดูหนาว เพื่อฉลองแสงสว่างและการกลับมาของดวงอาทิตย์ค่ะ พวกเขาก็จะตกแต่งด้วยต้นสน กิ่งสน หรือว่าพวงใบไม้ เพื่อปกป้องบ้านจากวิญญาณร้ายและนำความโชคดีค่ะ และต่อมาก็มีการผสานเข้ากับศาสนาคริสต์เมื่อศาสนาคริสต์เริ่มเข้ามาแพร่หลายในยุโรปค่ะ วัฒนธรรมดั้งเดิมบางส่วนก็ถูกรวมเข้าไปในพิธีกรรมคริสตศาสนา ตามตำนานแล้วในศตวรรษที่ แปด นักบุญโบนิเฟสซึ่งเป็นมิชชันนารีชาวอังกฤษก็ได้ใช้ต้นสนแทนต้นโอ๊กซึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ของชนเผ่าเยอรมัน เขาตัดต้นโอ๊กที่ชนเผ่านมัสการ และกล่าวว่าต้นสนที่เขียวชอุ่มและมีรูปร่างเหมือนลูกศรที่ชี้ขึ้นสวรรค์เนี่ยแหละ ควรเป็นสัญลักษณ์ของพระคริสต์และชีวิตนิรันดร์ ต่อมาในยุโรปยุคกลางช่วงประมาณศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ต้นสนก็ถูกใช้ในพิธีกรรมที่เรียกว่า Paradise Play ซึ่งเป็นการแสดงเรื่องราวจากพระคัมภีร์ไบเบิลเกี่ยวกับสวนเอเดน ก็ได้มีการตกแต่งต้นสนด้วยผลไม้ เช่นแอปเปิลเพื่อเป็นตัวแทนของต้นไม้แห่งความรู้ ต่อมาผู้คนก็เลยเริ่มนำต้นสนมาตกแต่งบ้านในช่วง christmas เพื่อแสดงถึงสวนเอเดนใหม่ และการมาของพระเยซู ก้าวมาสู่ช่วงยุคใหม่ในศตวรรษที่ สิบหก ประเทศเยอรมนี ชาวเยอรมันเริ่มตกแต่งต้นสนในบ้านเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาล christmas และว่ากันว่าในช่วงเวลาเดียวกันนั้น มาร์ตินลูเทอร์ ผู้นำการปฏิรูปศาสนาคริสต์ในเยอรมนี ก็ได้นำเทียนไขมาตกแต่งต้นสนเพื่อเลียนแบบความงามของดวงดาวบนท้องฟ้าในคืนฤดูหนาว และยังเล่าให้กับเด็กๆฟังด้วยว่า ต้นไม้และเทียนไขเหล่านี้เป็นตัวแทนของความหวังของพระคริสต์และดวงดาวที่นำผู้คนไปหาพระองค์ และในเวลาต่อมาความนิยมนี้ก็ได้เผยแพร่ไปยังประเทศอื่น โดยเฉพาะในยุคของสมเด็จพระราชินีวิกตอเรียและเจ้าชายอัลเบิร์ต ซึ่งเจ้าชายอัลเบิร์ตนั้นเป็นชาวเยอรมันนะคะ การตกแต่งต้น christmas ในพระราชวังวินเซอร์ ก็เลยกลายเป็นต้นแบบให้กับชาวอังกฤษและทั่วโลก ซึ่งต่อมาในอเมริกา ผู้อพยพชาวเยอรมันก็นำธรรมเนียมการตกแต่งต้น christmas มายังสหรัฐอเมริกาในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด และ สิบเก้า จากนั้นความนิยมก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และต้น christmas ก็กลายเป็นส่วนสำคัญของการเฉลิมฉลองในวัฒนธรรมอเมริกันค่ะ และในปัจจุบันต้น christmas ก็ไม่ได้มีความหมายทางศาสนาเพียงอย่างเดียวแล้ว แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสุข ความสามัคคีในครอบครัว และการเฉลิมฉลองที่เป็นสากลค่ะ การตกแต่งด้วยไฟหลากสีสันและของประดับที่แตกต่างกันไปในแต่ละวัฒนธรรม ก็ทำให้ต้น christmas กลายเป็นส่วนสำคัญของเทศกาลปลายปีที่ผู้คนทั่วโลกให้คุณค่านั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ส่วนถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดู และกดติดตามเพื่อมาหาคำตอบเรื่องอื่นๆไปด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ